เอาใจคนชอบพาสต้านะครับ เมนูนี้จะทำคาโบนาร่านะครับ แต่จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคาโบนาร่า ผมขอตั้งชื่อว่า Baked Carbonara ละกันนะครับ ก่อนอื่นตั้งเตาอบไว้เลยนะฮะ โดยผมใช้โปรแกรมย่าง โปรแกรมย่างก็คือโปรแกรมไฟบนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ไฟร้อนสุดๆเลยครับ ปกติแล้วนะครับในคาโบนาร่าก็จะมีส่วนประกอบของไข่นะครับ ซึ่งจะผสมอยู่ในตัวซอส วันนี้ผมจะแยกออกมานะครับ แล้วจะทำเป็นท็อปปิ้งด้านบน จะมีลักษณะไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องต้มเส้นก่อนครับ เส้นที่เราจะใช้ในการทำเมนูนี้นะครับ เป็นเส้นสปาเกตตี้เบอร์ 3 ครับซึ่งในการต้มเส้นเราต้องใส่เกลือลงไปในน้ำครับผม เส้นพาสต้าที่ดีนะครับ เราจะต้องเลือกที่มีสีเหลืองทองนะฮะ เพราะว่าเส้นพาสต้าแห้งเนี่ยครับเขาจะอบด้วยความร้อนใช่ไหมครับ ถ้าความร้อนสูงเนี่ยสีจะคล้ำ ถ้าความร้อนต่ำเนี่ยต้องใช้เวลานานครับ แต่สีจะสวยนะฮะ1พอชั่นประมาณนี้นะครับ เราใส่ลงไปในน้ำครับผม จับเวลาด้วยนะครับ 10 นาทีให้ได้ระดับ al dente เวลาที่เส้นลงไปในน้ำร้อนแล้วนะครับเขาก็จะนุ่มขึ้น เราช่วยเขางอๆกดลงไปในน้ำครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาเตรียมเครื่องที่เหลือนะครับ เตรียมภาชนะที่สามารถเข้าเตาอบได้ครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทะเหล็กนะฮะหรือว่าถ้าเผื่อใครไม่มีเนี่ยก็จะสามารถทอดเบคอนทำขั้นตอนนี้นะครับในกระทะธรรมดาได้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ถาดอบครับ เราจะเอาเบคอนนะครับตัดเป็นชิ้นตามที่ชอบได้เลยนะครับ วันนี้ผมลองตัดเฉียงๆดูแล้วกันแบบนี้ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เราใช้ความร้อนต่ำๆไปเรื่อยๆ ระหว่างต้มเส้นเนี่ยครับ เดี๋ยวไขมันจากเบคอนก็ออกมาเองนะครับ กระเทียม1กลีบนะครับ ซอยครับผม ชิ้นไหนสีสวยแล้วเราก็ตักออกมาพักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำกระเทียมของเราเนี่ยฮะ ลงไปคั่วกับน้ำมันเบคอนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไปเรื่อยๆครับ เรายังมีเวลานะฮะ เพื่อทำให้ น้ำมันเบคอนของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของกระเทียมครับ แล้วละ กระเทียมของเราสีสวยดีแล้วนะครับ สีน้ำตาลแบบอ่อนๆนะฮะเส้นพาสต้าของผมก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ปิดไฟเลยครับ ยกออกจากความร้อนครับผม นะฮะอันนี้ก็ปิดไฟเช่นเดียวกันครับ ใส่เส้นพาสต้าลงไปครับ เรานำออกจากความร้อนได้เลยครับผมเคล้าเส้นพาสต้านะฮะกับกระเทียมครับ เสร็จแล้วเราก็จะขูดพาร์เมซานชีสลงไปเยอะๆครับ ไม่ปรุงรสด้วยเกลือแล้วนะครับเพราะว่าในน้ำลวกเส้นก็มีเกลือนะฮะ แล้วก็พาร์เมซานก็มีรสเค็มปลาแรมปลาแรมอยู่ด้วย คลุกครับให้พาร์เมซานเคลือบเส้นนะฮะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะตอกไข่ลงไปครับ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้ครับ ใส่เบคอนกลับลงไปฮะ แล้วก็พาร์เมซานอีกครั้งหนึ่งครับ นำเข้าเตาอบนะครับโดยที่ว่าผมใช้แต่ไฟบนอย่างเดียวนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่3นาทีครับเพื่อให้ไข่ข้างบนเนี่ยเซตตัวเล็กน้อยครับ ในช่วงนี้นะครับเราก็จ้องมองเขาไว้เลยครับเมื่อความสุกได้ตามระดับที่เราต้องการก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เอาละครับไข่ก็ยังนุ่มๆอยู่เลยนะฮะ พร้อมเสิร์ฟครับเวลาเสิร์ฟนี่เราก็ต้องระวังนะครับต้องบอกคนที่รับประทานว่าอย่าจับหูกระทะนะฮะเพราะร้อนมากครับพริกไทยดำเล็กน้อยครับผม ใส่พริกไทยแล้วก็เสร็จแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคาโบนาร่าที่ผมเชื่อว่าคนที่รักพาสต้าจะต้องหลงใหลนะครับกับเมนูคาโบนาร่าอบครับ คุณผู้ชมเห็นหรือยังครับว่าไข่ในตู้เย็นของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่นำมาต้มหรือนำมาทอดได้แค่นั้นนะครับแต่ยังสามารถนำมาดัดแปลงเป็นเมนูสร้างสรรค์และแถมอร่อยอีกมากมายหลายชนิดเลยนะครับเมนูไข่แสนกลยังไม่หมดเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ยังมีอีก4เมนูซึ่งจะต้องบอกว่าน่าสนใจทุกเมนูเลยครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ แฟนๆ YouTube ครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียว Subscribe เลยครับ